อยากสำเร็จต้องสร้างนิสัยที่คนทั่วไปไม่ชอบทำ หนังสือเล่มนี้บอกไว้ว่า หลังจากทำงานหนักมาทั้งวัน พอกลับบ้านไป ไม่มีใครหรอกที่ไม่อยากพักผ่อน กินอาหารอร่อยๆ อาบน้ำอุ่นๆ นอนดูซีรีส์จนหลับ มีคนเพียงแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่เลือกเอาเวลานี้มาพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้น เพราะเขารู้ว่าถ้าตัวเองเก่งขึ้น เขาจะมีรายได้เพิ่มขึ้น และครอบครัวจะมีชีวิตการเป็นอยู่ที่ดีขึ้น การมีวินัยคือกุญแจดอกแรกที่ทำให้คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต แล้วถ้าคุณฝึกฝน เรียนรู้ ทำซ้ำ เป็นระยะเวลา ยี่สิบเอ็ด วัน วินัยจะกลายเป็นนิสัย ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณเก็บเงินทุกๆวัน มีน้อยก็เก็บน้อย มีมากก็เก็บมาก ทำแบบนี้ต่อเนื่องไป ยี่สิบเอ็ด วัน หลังจากนี้การออมเงินจะกลายเป็นชีวิตประจำวันของคุณไปตลอดกาล คิดเห็นยังไง คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ